ตอนนี้เหล่านักวิ่งอัลตร้านะครับ ก็กำลังเดินไปที่หน้า จุดปล่อยตัว บริเวณ หน้าโรงแรมวาเลนซ่า Khaoyai กันนะครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับร้อยเป็นร้อยไมล์ที่น่าตื่นเต้นครับตอนนี้
ครับผมจะมีหมายเลข
ร้อยไมล์
bib นะครับเดี๋ยวดูแบบ bib หน้านะฮะเก้าหนึ่งสี่นะครับ แล้วก็ข้างหลัง นะครับ นะครับ จุดปล่อยตัว ตอนนี้เตรียมตัวสตาร์ทบ่ายสามตรงรถ ambulance พร้อมนะครับ อยู่ด้านหน้า น้องเก่งพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ พร้อมมากครับ
ครับผม พี่อุ่นครับปล่อยบ่ายสามตรงนะครับ
ตรงครับตามเวลาจริงครับวันนี้เอา
ครับวันนี้เราวิ่งจริงหมด
วิ่งจริงหมด cut off จริงหมด เพราะว่าจะได้เอาเรื่องราวของงานวันนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆอีกหกร้อยห้าสิบกว่าคนเอ้หกร้อยสี่สิบเจ็ดคนแบบ เขาจะได้รับรู้ไงเอาจริงๆคนที่กังวลกว่าเราตอนนี้คืออะไรวะอีกหกร้อยสี่สิบแปดคนนั่นน่ะมันจะไปยังไงจะนอนยังไงจะกินยังไง
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
จบจาก race วันนี้จบจากรอบปฐมทัศน์วันนี้ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวต่อไปในเพจเขา
ครับ
มีเวลาสองอาทิตย์ในการเตรียมตัว
ครับผมติดตามกันนะครับเพื่อนๆ
ครับผม วันนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบ วิ่งด้วยความด้วยความสนุกเนาะแล้วก็ประทับใจลองดูว่าเส้น Khaoyai ร้อยไมล์มันน่าจะประทับใจไหมในความรู้สึกของเราในทุกๆช่วงเวลาที่เราผ่านไปนะครับ แล้วก็อีกสำคัญที่สุดก็คือดูแลความปลอดภัยตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้วันนี้ก็อย่างที่พี่หมุดอยู่ที่นี่มาก็ขอให้เจ้าพ่อ Khaoyai ได้ดูแลพวกเราให้ ให้วิ่งด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเข้ามาถึงตรงนี้ทุกคนนะ เอาให้เต็มที่นะครับ ตามเวลาก็สามสิบเก้าชั่วโมงเอาเพื่อจะได้ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ออกไปในสองอาทิตย์นี้แล้วก็สัปอีกอีกวันต้นในวันจริงพวกเราจะได้ มาดูแลพวกเขาอีกทีหนึ่งนะครับด้วยความที่เราเคยผ่านมาแล้วเส้นนี้เราจะได้แนะนำกับพวกเขาได้อย่างอย่างอย่างมีความอย่างอย่างข้อมูลที่แท้จริงนะครับ เดี๋ยวเอาเวลาจริงเลยเนาะบ่ายสามโมงตรงอีกสามนาทีเดี๋ยวเราไปไปพร้อมๆกันครับ
อีกสิบวิ
เก้าแปดเจ็ด
เริ่มให้ได้ก่อน
หกห้าสี่สามสองไป
หนึ่ง เย้ ปล่อยกันแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังมุ่งหน้าออกไปแล้วนะครับ ประมาณยี่สิบห้าชีวิต เย้ ไปแล้วนะครับ โอ้เป็นไงคะน้องจอย อากาศดีไหม
อากาศดีค่ะ
เย้